MLM ธุรกิจที่สร้างพลังคนให้เป็นมหาเศรษฐี คำนิยม คำนิยมถึงแม้ดิฉันจะไม่ได้เป็นนักธุรกิจที่เกิดมาจากธุรกิจเครือข่าย แต่ในยุคปัจจุบันธุรกิจมีความเติบโตอย่างรวดเร็ว และสามารถให้โอกาสกับทุกๆคนสามารถที่จะทำธุรกิจเครือข่ายได้ โดยไม่จำกัดว่าจะต้องมีทุนจำนวนมากก็สามารถมีโอกาสเป็นมหาเศรษฐีได้ แต่ยิ่งในโลกปัจจุบันการตลาดเครือข่ายสามารถทำการตลาดได้ทั่วโลกบนโลกออนไลน์ จึงทำให้คนในปัจจุบันหันมาให้ความสนใจกับการทำธุรกิจเครือข่ายมากขึ้น หนังสือนี้ของอาจารย์สมชาติกิจยบรรจง เมื่ออ่านแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจเครือข่าย หรือสนใจเข้าร่วมมาทำธุรกิจเครือข่าย ท่านจะได้รู้หลักการทำให้ท่านประสบความสำเร็จและมีโอกาสที่จะมีรายได้เป็นล้าน ถ้าท่านได้นำข้อมูลจากหนังสือนี้ไปใช้และพัฒนาการทำงานของท่าน ดิฉันเองก็ได้ใช้ข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้มาเป็นแนวทางในการพัฒนาให้กับบริษัทวอลาลาจำกัดประเทศไทยเหมือนกัน หวังว่าผู้อ่านทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ โดยเฉพาะผู้เขียนเป็นผู้มีประสบการณ์นับ 20 ปีในด้านธุรกิจเครือข่ายคงเป็นการการันตีที่ดีสำหรับทุกท่านด้วยความปรารถนาดี ยุวดีบุญครอง ผู้บริหารบริษัทวอลาล่าจำกัดประเทศไทย คำนิยม ธุรกิจของธุรกิจขายตรงในระบบ MLM หรือเครือข่ายนั้น ผมเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่จะรู้จักกันมามากบ้างน้อยบ้าง บางคนมองในทางบวกก็มี มองในทางลบก็มี มองเป็นโอกาสก็มี มองเป็นอุปสรรคก็มี บางครั้งก็มองเป็นแค่อาชีพเสริม เพิ่มเติมรายได้เท่านั้น และสุดท้ายก็มองข้ามไป แต่ในความเป็นจริงแล้วในปัจจุบันมีคนประสบความสำเร็จสร้างความมั่นคงทางการงาน ฐานะทางสังคมมีชีวิตที่ทำให้คนทั่วๆไป ไปอดอิจฉาไม่ได้เพิ่มขึ้นทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทย ธุรกิจนี้คนส่วนใหญ่รู้จักกัน แต่ยังไม่ค่อยรู้จริงๆ ผมเองใช้ชีวิตกับธุรกิจนี้ตั้งแต่ยังไม่รู้จักเลยจนถึงวันนี้ 10 กว่าปีพยายามศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ ลองผิดลองถูกมาโดยตลอด ทำผิดแล้วมาวิเคราะห์ หาทางแก้ไข ทำให้ ถูกต้องจนประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้มีรายได้สูงอันดับหนึ่งของบริษัทติดต่อกันมาหลายปี ทั้งๆที่มีคนสมัครเป็นสมาชิกก่อนผมมากมาย ความสำเร็จที่มีในวันนี้ ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนเก่งอะไรเลย คนเราไม่จำเป็นต้องเก่งมากมายถึงจะร่ำรวยได้ งานบางอย่างถึงจะเก่งก็ไม่มีโอกาสร่ำรวยเพราะมีเพดานของรายได้ งานบางอย่างมีโอกาสร่ำรวยเพราะไม่มีเพดานของรายได้ เราต้องเป็นคนคิดเรื่องนี้ให้เป็น เลือกงานที่ทำแล้วไม่มีเพดานของรายได้ ศึกษาเรียนรู้ลองทำให้รู้จริง เข้าใจจริงๆ ธุรกิจ MLM เป็นงานที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่มองหาช่องทางสร้างฐานะในอนาคต สั้นๆ โดยใช้เวลา 3-4 ปีเท่านั้น ตลอดระยะเวลา 10 กว่าปี สิ่งที่ผมได้พบเห็นเกี่ยวกับสมาชิกขายตรง และมีโอกาสพูดคุยกับสมาชิกเหล่านั้นก็พบว่าปัญหาที่เป็นสาเหตุ สำคัญที่ทำให้เขาไม่เติบโต ไม่ประสบความสำเร็จหรือเลิกธุรกิจขายตรงไปเลยก็คือ ความรู้ความเข้าใจในการทำธุรกิจด้านนี้ บางคนก็รู้มาอย่างผิดๆถูกๆ อย่างไรก็ตาม ผมขอเรียนให้อ่าน ทราบหนังสือเล่มนี้ที่อาจารย์สมชาติกิจยบรรยง เขียนจากแนวคิดแนวทางอีกทั้งประสบการณ์ส่วนตัวเกินจากการทำงานกว่า 25 ปีในธุรกิจขายตรง ซึ่งแต่ละบริษัทขายตรงก็จะมีข้อกำหนด หรือเงื่อนไข ปลีกย่อยแตกต่างกัน การทำเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆ สร้างธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จ ให้เป็นเศรษฐีเงินล้านได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้จะเป็นแหล่งความรู้ที่จะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจขายตรงได้ตามที่ท่านปรารถนา ความสำเร็จถาวรสำหรับธุรกิจขายตรงระบบเครือข่ายหรือ MLM นั้นเกิดจากการ สามารถชักชวนคนมาร่วมทำธุรกิจ ซึ่งเนื้อหาในเล่มนี้ได้กล่าวถึงการ นั้นก็หมายถึงการสนับสนุนชักชวนบุคคลต่างๆเข้าสู่ถนนธุรกิจ ซึ่งในงานเขียนเล่มนี้ได้กล่าวถึงเนื้อหาดังกล่าวไว้ถึงเกือบ 10 บท ส่วนการพัฒนาศักยภาพทางความรู้ความสามารถในการทำงานของท่าน จนกระทั่งทีมงานสามารถดูแลบริหารการ ในการส่งเสริมสร้างและพัฒนาทีมงาน ในเล่มนี้ก็กล่าวไว้ให้ท่านสามารถที่จะปั้นดินให้เป็นดาวได้ไม่ยากเย็น ในระหว่างที่ทำธุรกิจอาจจะพบปัญหาในการสรรหาพัฒนาและได้รับประโยชน์จากบุคคลในทีม จนบางครั้งเล่นเอาท้อแท้เหมือนกัน ในหนังสือเล่มนี้ยังได้กล่าวถึงเหตุผลที่ล้มเหลวในธุรกิจสู่ผู้พิชิตความสำเร็จ แนวทางการสร้างแรงบันดาลใจในเรื่อง 6 วิธีเพื่อเปลี่ยนความปรารถนาเป็นทองคำ กฎแห่งความเห็นชอบของตนเอง ปรัชญาแห่งความสำเร็จรู้เขารู้เรา ผลงานจะได้ไม่ตกต่ำลงไป มุ่งมั่นนำทีมสู่เป้าหมาย เทคนิคการถ่ายทอดและพัฒนาพลังทีมงาน ความคิดพิชิตความสำเร็จและศิลปะการจูงใจที่ทีมงาน วิธีการติดตามพัฒนาสู่มหาเศรษฐีผู้นำหรือเฒ่าแก่เศรษฐีที่มีเอกลักษณ์เทคนิคการปรับปรุงการทำงานของทีมงาน การเสริมสร้างเครือข่ายหรือสร้างทีม การบริหารเครือข่ายให้มั่นคงมั่งคั่ง การทำให้ทีมงานหรือธุรกิจมีความเติบโตอย่างสม่ำเสมอ ธุรกิจสำเร็จในการสร้างมหาเศรษฐีใหม่ในอาณาจักร MLM หนังสือเล่มนี้จะทำให้ท่านเกิดความมั่นใจในธุรกิจ รู้สึกเป็นการง่ายที่จะชวนบุคคลต่างๆเข้ามาประชุมหรือเรียนรู้ แต่ถ้าท่านเปลี่ยนให้เขามั่นใจในธุรกิจนี้ได้แล้ว เขาก็จะตัดสินใจที่จะสำเร็จกับธุรกิจ และเริ่มลงมือทำโดยการมาร่วมประชุมเรียนรู้ลงมือทำด้วยความกระตือรือร้น ทันทีกับแม่ทีมคนที่เก่งๆเช่นตัวท่านนั่นก็คือผู้นำที่หรือแม่ทีมที่ทำให้องค์กรใต้สายงานเกิดความเชื่อมั่นบริษัทสินค้าแผนการตลาดและเชื่อมั่นว่าตัวเขาเองประสบความสำเร็จได้เมื่อเขาคิดว่าเขาทำได้เขาก็จะทำได้แน่นอนและท่านก็จะมีสายงานที่แข็งแกร่งเพิ่มอีกทันทีท่านเองก็ต้องเชื่อมั่นเช่นกันว่าท่านทำได้หนังสือเล่มนี้ก็คือคู่มือที่ดีสำหรับท่านเล่มหนึ่งหยิบไปอ่านสิครับ ด้วยความปรารถนาดีดารากิติพัฒน์ ตันทะพงศ์จากใจ RCE ผู้จัดการการขายระดับมงกุฎอิสริยะบริษัทซูเลียนประเทศไทยจำกัดคำนิยม จากในอดีตที่ดิฉันเป็นสาวชาวสวนผลไม้จากนครปฐมสำเร็จปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสยามปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งก็เพราะเชื่อว่าความรู้ก็คือความสำเร็จเคยทำงานอยู่ในสถาบันการเงินแห่งหนึ่งซึ่ง งานที่ทำนั้นก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ที่ดีเช่นกัน จนต้องออกมาขายจิวเวลรี่ ซึ่งก็ทำอยู่ ได้ไม่นานนักก็ ประสบปัญหาทางการเงินเช่นเดิมอีก จึง ต้องหันเหชีวิตสู่อาชีพเสริมในธุรกิจขายตรงแต่ใช่ว่าธุรกิจนี้จะเป็นดังที่ได้วาดไว้เพราะยิ่งทำยิ่งแย่ลงกว่าเดิม ซึ่งคำตอบก็คือยังจนอยู่แบบเดิมๆเหมือนดังที่ผ่านมาคือยังไม่ประสบความสำเร็จเช่นเคยอีก จึงต้องหันเหชีวิตสู่อาชีพเสริมในธุรกิจขายตรงอยู่หลายแห่งพอควร สุดท้ายก็ต้องเสาะแสวงหาสิ่งที่ดีกว่าจนกระทั่งได้มาพบกับ ธุรกิจจอยแอนด์คอยพร้อมกันจนถึงปัจจุบันเมื่อประตูธุรกิจขายตรงเปิดรับอย่างเต็มใจ จากความคิด ที่อยากหารายได้เสริมบวกกับโอกาสที่เข้ามาแบบติดจรวดจนถอนตัวไม่ขึ้น จึงเปลี่ยนจากอาชีพขายตรงหรือเครือข่ายเป็นงานเพียงหรือเพียงอาชีพเสริมเท่านั้นหันสู่งานขายตรงหรือเครือข่ายเป็นอาชีพหรืองานหลักทันทีเพราะคำว่าความพร้อมความมั่นคงของจอยแอนด์คอยธุรกิจจึง อยากจะแบ่งปันให้ท่าน ผู้อ่านเลือกบริษัทที่คิดว่าสินค้าดีมีแผนการจ่ายค่าตอบแทนที่แสนคุ้มค่ามีอัตราความก้าวหน้าทั้งรายได้และตำแหน่งที่ดีหรือสูงส่งนะคะจากในอดีตที่เคยมีรายจ่ายวิ่งแซงรายรับประเภทเดือนชนเดือนแถมภาระหนี้สินอีกกว่า3 ล้านบาทวันนี้สามารถล้างหนี้ได้หมดจดเกลี้ยงทุกอย่างล้วนเกิดจากความขยัน ความมุ่งมั่นและอดทนเชื่อเถอะค่ะว่าธุรกิจเครือข่ายหรือขายตรงที่สามารถสร้างชีวิตสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างอนาคตให้ร่ำรวยและมีชื่อเสียงได้จริงได้สัมผัสกับความสำเร็จและความร่ำรวยในปัจจุบันเป็นนักธุรกิจระดับสูงของจอยแอนด์คอยที่ประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจที่มีรายได้มากกว่า 1.5 ล้านบาทต่อเดือนรวมถึงรายได้ของศูนย์จอยแอนด์คอยสาขาอ้อมน้อยกับยอดขายมากกว่า 10 ล้านบาทติดอันดับ 1 ใน 5 ของบริษัทบ้านหรูหราราคา 14 ล้านบาทรถเบนซ์ E280 ราคา 5 ล้านบาทและการท่องเที่ยวมากกว่า 40 ประเทศความสำเร็จในวันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของบทพิสูจน์แนวคิดการขายตรงสะดวกซื้อของจอยแอนด์คอยได้อย่างดีที่สุดที่ฉันสามารถสร้างพลังคนและพลังทีมงานได้นับพันหมื่น รายภายใต้องค์กร โดยการยึดถือแนวทางสร้างคนและสร้างระบบไปด้วยกัน จากตามแนวทางหนังสือของท่านอาจารย์สมชาติ กิจยบรรยง โดยมีแนวความคิดเสมอว่าความสำเร็จของท่านคือเป้าหมายของเรา ซึ่งพวกเราพร้อมนำทุกท่านสู่ความสำเร็จโดยมีหนังสือเล่มนี้เป็นคู่มือในการสร้างคน สร้างงานและสร้างระบบให้พบกับความสำเร็จ ท้ายสุดดิฉันขอฝาก บทกลอนซึ่งเคยกล่าวในที่ประชุมอยู่บ่อยๆ คือท้ายสุดดิฉันขอฝากบทกลอนซึ่งเคยกล่าวไว้ที่ประชุมอยู่บ่อยๆ คือ จงกล้าคิดกล้าฝัน กล้าสรรสร้าง กล้าปิดทางชีวิตใหม่ที่ยิ่งใหญ่ ทาง ท่านสามารถสร้างฝันให้เป็นจริง ขอเพียงสิ่งหนึ่งคือลงมือทำ ด้วยความปรารถนาดี ผู้อ่านมีเล่มนี้ไว้สำหรับบอกแนวทางสร้างแนวความคิดเพื่อให้ท่านพิชิตความสำเร็จ พันธนันท์ เหมะพนาม บริษัท จอยแอนด์คอย คอร์ปอเรชั่น คำนำสำนักพิมพ์ คำนำสำนักพิมพ์ในปัจจุบันนี้เป็นยุคสมัยใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก และได้มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำเนินชีวิตของคนในปัจจุบัน ทุกวันนี้หากเราไม่หางานดีๆทำ ก็ใช่ว่าเรา จะมีรายได้ที่เพียงพอกับการจับจ่ายใช้สอย ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าน้ำมัน หรืออะไรต่างๆที่แพงขึ้นทำให้ทุกคนต่าง ก็หันมาหารายได้เพิ่มขึ้นเพื่อนำมาจุนเจือครอบครัวให้มากขึ้น ให้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในครอบครัว การเป็นมนุษย์เงินเดือนนั้นใช่ว่าจะทำให้คุณมีเงินเหลือเก็บหรือใช้ หากเราไม่มีอาชีพเสริมแล้วเราก็รับรองว่าค่าใช้จ่ายของคุณไม่เพียงพออย่างแน่นอน หรือไม่ก็ต้องใช้เงินเดือนชนเดือนจนไม่เหลือเก็บไว้ใช้จ่ายในยามที่จำเป็น การทำงานธุรกิจ ขายตรงนั้นหลายๆคนอาจมองว่าเป็นงานที่ทำได้ยากหรือได้เงินยาก บางคนอาจประสบความสำเร็จ แต่บางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จจนทำให้ ทุกคนต่างก็มองข้ามอาชีพนี้ไปหรือเป็นที่รังเกียจเลยก็ว่าได้แต่หารู้ไหมว่าอาชีพธุรกิจขายตรงนี้คืออาชีพที่ทำเงินให้คุณอย่างมากมายมหาศาล เพียงแค่เรารู้จักลงมือทำและตั้งใจจริงเพียงเท่านี้ก็ทำให้เราพบกับความสำเร็จและเป็นเศรษฐีคนใหม่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ MLM ธุรกิจที่สร้างพลังคนให้เป็นมหาเศรษฐีเล่มนี้จะทำให้คุณคิดใหม่ทำใหม่และพร้อมที่จะ หน้าก้าวไกลไปกับธุรกิจขายตรงและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนด้วยมิตรภาพบรรณาธิการ คำนำ คำนำเล่มนี้เป็นเล่มหนึ่งที่เขียนขึ้นต่อจากหนังสือสู่มหาเศรษฐีในอาณาจักร MLM ที่เคยขายดีที่สุดบนท้องถนนของเครือข่ายหรือคนขายตรงเล่มนี้เป็นแนวคิดหรือมุมมองใหม่อีกมุมหนึ่งที่จะนำพาท่านสู่ความเป็นมหาเศรษฐีจากงานเครือข่ายขายตรงไม่ว่าท่านจะเป็นผู้มีเงินเดือนหรือไม่อยู่ก็ตามครับมนุษย์เรานั้นเมื่อต้องการความสำเร็จในงานแล้วเมื่อเขา ศึกษาคิดตัดสินใจในการทำและได้ทำการบุกรุกรบอย่าง เร่งเร้าอย่างมุ่งมั่นต่อเนื่องอย่างมีแนวทางหรือหลักการแล้วหนทางที่จะสร้างความสำเร็จได้ไม่ยากเย็น การเดินทางไกลไปยังทิศทางต่างๆย่อมต้องอาศัยแผนที่หรือมีเข็มทิศสำหรับการเดินทาง ส่วนวิถีชีวิตผู้ที่จะก้าวเข้าสู่ประตูทองของความสำเร็จนี้หากได้รับคำแนะนำจากเนื้อหาผู้เขียนและได้นำไปปฏิบัติประยุกต์ใช้อย่างมุ่งมั่นเมื่อต้องการความสำเร็จแล้วย่อมที่สร้างความฝันให้เป็นความจริงได้ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนโดยในบทแรกจะเปิดให้ท่านเห็นความเจริญเติบโตของธุรกิจเครือข่ายทั่วโลกรวมทั้งของไทยเราด้วยก่อนทำงานท่านควรจะต้องมีอุดมการณ์ในการทำงานโดยอาศัยปรัชญาในธุรกิจที่สร้างเศรษฐีนี่ควบคู่ไปกับคุณสมบัติท่านที่สร้างสรรค์พัฒนาขึ้นมาได้ในเวลาเดียวกันเราจะต้องเรียนรู้การสร้างแบบสร้างสรรค์พัฒนาขึ้นมาได้ในเวลาเดียวกันเราจะต้องเรียนรู้การตลาดแบบดึงดูดการตลาดของธุรกิจขายตรงควบคู่ไปด้วยทั้งนี้เพื่อจะได้เข้าใจรูปแบบของความสำเร็จแบบต่างๆไปพร้อมๆกับลู่ทางการสร้างรายได้แบบใหม่ในสังคมที่แปรเปลี่ยนไปในตอนกลางๆของเล่มนี้เป็นมุมมองต่างๆชี้แนะในการทำงานของท่านให้ประสบความสำเร็จซึ่งโดยส่วนใหญ่จะกล่าวถึงหัวใจของธุรกิจนี้คือรูปแบบวิธีการกลยุทธ์เทคนิคและศิลปะในการชักชวนผู้คนเข้าสู่ถนนธุรกิจหรือเครือข่ายท่านไปพร้อมๆกับการอ่านที่เข้าใจง่ายและได้กำลังใจท่านได้ไปด้วยตัวในตอนท้ายๆของเล่มนอกเหนือจากการกล่าวถึงการติดตามปรับปรุงพัฒนาพลังทีมงานของท่านแล้วยังได้กล่าวถึงสิ่งสำคัญสุดยอดคือการสร้างเครือข่ายให้ ยั่งยืนการบริหารเครือข่ายและการขยายธุรกิจของท่านให้เบ่งบานด้วยการทำให้ทีมงานมีความเติบโตอย่างสม่ำเสมอจากหนังสือสู่มหาเศรษฐีใหม่ในอาณาจักร MLM เล่มนี้ ซึ่งผู้เขียนได้คัดเลือกมาจากแหล่งต่างๆ คือจากบทความที่เขียนลงในวารสารหนังสือพิมพ์เว็บไซต์หนังสือเกี่ยวกับธุรกิจ MLM นี้มามากกว่า 5 เล่มโดยคัดเนื้อหาในส่วนที่คิดว่าดีและมีประโยชน์แก่ผู้อ่านโดยตรง ซึ่งไม่ต้องไปเสียเวลาศึกษาจากแหล่งอื่นๆอีก เพราะในเล่มนี้ได้คัดเลือกกลั่นกรองในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ อันจะนำพาให้ผู้อ่านมือใหม่หรือมืออาชีพได้เป็นเศรษฐีอย่างง่ายๆได้โดยเร็วพลัน เพียงแค่ทำด้วยความมุ่งมั่นสม่ำเสมอ งาน และพลังจากคนก็สามารถนำพาท่านนำธงชัยไปปักไว้บนยอดเขาที่สูงเฉียดฟ้าได้เช่นกัน ผมเชื่อเช่นนั้นครับ ด้วยความปรารถนาดีและเป็นกำลังใจ สมชาติ กิจยบรรยง ชัยวัฒน์ พัชรพรพงศ์